สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูแถวๆรอบๆสระเก็บน้ำของเรานะครับ ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ เกือบเต็มแล้วฮะ ถ้าเทียบกับข้างนอกก็จะเท่ากับระดับ ท้องนาเลยนะครับเนี่ย แต่ก็จะเก็บได้อีกประมาณศอกหนึ่งครับ ถ้ามีฝนตกหนักนะครับ ดินที่ผมถมไว้ก็พังไปบางส่วนนะครับเนี่ย ที่เคยทำคลิปไปว่ามีการขุดดิน ช่วงหน้าแล้งนะครับ หญ้ารอบๆก็เพิ่งจะตัดเสร็จนะครับ ตัดเสร็จไปเมื่อสัก2 วันได้แล้วครับ 2-3 วัน อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม อายุตอนนี้ก็3 ปี 5 เดือนแล้วครับ ยังไม่มีผลผลิตนะครับ ยังไม่มีการออกลูกให้เราได้เชยชมเลย ต้นนี้ก็คือเป็นต้นใหญ่นะครับ โคนต้นเขาใหญ่มากเลย แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ทุกต้นนะครับ ต้นเล็กๆก็มี เราก็บำรุงตามอัตภาพครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรมากมาย ส่วนมากก็เป็นปุ๋ยคอกธรรมดา ต้นนี้ก็เลยค่อนข้างจะเล็กครับเนี่ย 18 ต้นที่เหลืออยู่ก็มีใหญ่ๆอยู่ประมาณ 5 ต้นครับนู่นนะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ถือว่าโตอยู่ครับ โตลองๆจากต้นเมื่อกี้นี้นะครับ สูงก็สูงเยอะแล้วล่ะ ที่แปลงข้างเคียงครับ ของเพื่อนบ้านตอนนี้เขาทำนาแล้วข้าวกำลังเขียวขจีเลยครับเนี่ย อีก 3-4 เดือนก็คงจะได้เกี่ยวแล้วครับเนี่ย เขียวมากเลย ตรงนี้ก็จะมีอยู่3ต้นได้ครับที่ว่าโตๆอันนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ก็จะโตขึ้นมานิดนึง ต้นนี้ค่อนข้างจะเล็กครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะโต พอสมควร หญ้านี้ก็ขึ้นเร็วๆนะครับพอตัด 2-3 วันเสร็จฝนตก ก็ขึ้นเลยแตกกอใหม่เลยครับแตกยอดใหม่ มีอยู่ต้นหนึ่งครับเล็กมากเลย เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าผ่านมา3 ปีแล้วนะครับต้นนี้ นี่ครับนี่ สูงยังไม่ถึงเมตรเลยครับ ยังไม่เห็นโคนต้นเขาเลย นี่ครับ แปลกมากต้นนี้ ส่วน มะม่วงเขียวใหญ่ของเรานะครับก็เจริญเติบโตดีมากเลย ก็อายุก็จะน้อยกว่ามะพร้าวน้ำหอม อยู่เดือนหนึ่งครับปลูกทีหลัง ก็จะอายุ3 ปี 4 เดือนมี3ต้นครับ อันนี้ต้นที่1ด้านซ้ายมืออีก2ต้น นะครับ อันนี้ต้นที่2ก็อาศัยจะเอาไว้เป็น ร่มเงาบังลมด้วยครับ นี่ครับ สูงแล้ว โคนต้นก็ ค่อนข้างใหญ่แล้วครับ ส่วนต้นที่3ของมะม่วงเขียวใหญ่เราก็ ต้นนี้ครับ นี่ กำลัง แตกยอดใหม่แดงๆ ช่วงนี้ช่วง8 โมงเช้าครับ แดดยังไม่แรงเท่าไหร่ นี่ครับ ยอดแดงๆอยู่ข้างบน หลายยอดอยู่ ถึงจะอายุ3 ปี 4 เดือนแล้วก็ยังไม่มีผลผลิตนะครับไม่เหมือนแก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนี้ยังไม่2 ปีเลยเขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ทั้ง3ต้นนี้เพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด ไม่ได้เป็นกิ่งตอน ก็จะให้ผลช้าหน่อยนะครับ แต่แก้วขมิ้นที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็ เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับแต่ว่า2 ปีนี้ เขาก็ให้ผลผลิตแล้ว ตอนนี้ก็ยังโล่งดีอยู่ครับช่วงนี้ อินทผลัมของเราแถวนี้ก็มีปลูกอยู่ 4-5 ต้นนะครับ ก็ 2 ปีครึ่งได้แล้วครับเนี่ยก็โตแค่นี้เองครับไม่ถึงเมตร นะครับ ก็อาจจะ เราไม่ได้ให้ปุ๋ยมากเพียงพอนะครับ 6 เดือนถึงจะมาใส่ปุ๋ยคอกทีหนึ่งนะครับ ดูน้ำครับน้ำ เยอะดีจังเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ